อ่ะเรากลายเป็นโจรนะแล้วก็มาติดคุกหนีกับแฟนน่าสนใจน่าสนใจในเฮลิคอปเตอร์ชน นะ
Just you wait till my friend gets here.
รอจนกว่าเพื่อนฉันของฉันจะมาละนี่ไงเหี้ยสืบทอดเจตนาชาลี
Yeah, sure.
แกคิดว่าแกเป็นใครชาลีอย่างนั้นเหรอชาลีฉันจะอยู่กับนายตลอดไปเพื่อนหัวโมงไปทีนึง ชาร์จสู้ สู้ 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 เฮนรี่ เฮนรี่เฮนรี่
No, please. No, please.
ยกมือไหว้กูอยากจะรู้จริงว่ายกมือไหว้มันคืออะไรวะสู้กับเมียไอ้เชี่ยเมียกลายเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเราก็สู้กัน Top Hat Civil Warfare เชี่ยคนเดือดคนเดือดคนเดือด stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมโอเคต่อไป4นะเมื่อกี้3อ่ะ2อ่ะ2 2 2 2อ่ะเรากลายเป็นโจรนะแล้วก็มาติดคุกหนีกับแฟนน่าสนใจน่าสนใจ
Preparations are nearly complete. Should be able to launch within the hour.
ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะยิงแล้วผมโอ้ที่นี่โคตรสวย เลย
So this is the Top Hat Clan's secret base.
และนี่คือ Top Hat ฐานลับอย่างนั้นเหรอ
Sign me up. Whoa, what happened to that guy?
เอาฉันเริ่มด้วยสิแล้วเกิดอะไรขึ้นชายคนนั้นน่ะ
Henry!
เฮนรี่นายกลับมา
Back. I took charge in your stead. I hope you don't mind.
อ๋อก็คือเอาคนนี้เป็นหัวหน้าแทนใช่ไหม
I'm Ellie. I'm new here.
ฉันเอมลี่ฉัน ใหม่ที่นี่นะแล้วก็พวกนายยัง
What are you guys up to?
Well,
ไงล่ะ
Henry, remember that orbital station idea we were talking about?
เฮนรี่ จำเกี่ยวกับ Obsession ได้ไหม ที่เราเคยคุย น่ะ
We went ahead with that plan. We've got all of our assets in there already.
เราจะไปที่ แผนนี่น่ะอ๋อแผนจรวดนะ
Once the final preparations are complete, we'll be ready to launch into orbit. That should keep us far away from any governments trying to bring us down. We should be able to...
Hey, Chief?
<clears throat> Hey, what did I tell you about calling me that?
กับ หัวหน้า
Henry's the chief, remember?
หัวหน้าคือเฮนรี่จำได้ ไหม
Okay, yeah. We're under attack.
ฮะเราโดนโจมตีนะ
You two, get to the rocket.
พวกนายไปที่จรวดเฮนรี่กุญแจไป
Henry. 1, 2, 3.
The rocket is launching in 5 minutes.
จรวดกำลังจะดูจรวดกำลังยิงขึ้นแล้วภายใน5 นาทีทำได้สักอย่าง
Do something.
super punch ใส่ตามาชัวร์ตกเหวตายมีหมัดเอาจริงแต่ตกเหวตายกูนึกว่ากูเป็นพระเอกเกมนี้แพ้เหวอีกแล้วอ่ะยิงแก๊ป เปิดซัดเลยปักปุกปักปุกปัก
Freeze! Hands up, hands up!
มองลงตรงพื้น ฮะจะช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ย abandon ไม่เราต้องช่วยเพื่อนเพราะเราเป็นคนดี
Just you wait till my friend gets here.
แกรอจนกว่าเพื่อนฉันจะมาน่ะนี่ไง
Yes.
อ้าว แต่เราก็รออยู่ดีดิ
Bomb has been planted.
ระเบิดโดนวาง แล้ว
Isn't this an EMP?
เฮ้ยเชี่ยเคาน์เตอร์ทุกคนเคาน์เตอร์ว่ะเคาน์เตอร์ว่ะระเบิดโดนวางแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ถ้าตามหลักเกมเคาน์เตอร์แล้วต้องยิงทิ้ง
It's high noon.
เฮ้ยอีสายดูด้วย เป็นความจริงที่โหดร้ายทุกครั้งที่เล่น Overwatch มันจะต้องมีตัวโง่ๆที่หายนูนกลางอากาศแล้วก็โดนยิงกูอย่างชอบครับกูอย่างชอบเอามูมันแรงไป เกมอะไรอ่ะ เอ้า โอ้ยเป็นการสตันที่สุดยอดอะไรขนาดนี้โอ้ยอะไรของมึงเว้ยเซลด้าเหรอทำไมมันล้อเซลด้าจะมาฉากนี้เนี่ยอ่ะเป่าคุยเป่าคุยเป่าคุย เรียกงูขึ้นมามั้งไอ้เหี้ย ฮะ เอ้า เฮ้ย
It's the leader!
นี่มันหัวหน้านี่
Wondering when you'd show up.
ฉันกำลังดูอยู่เลยว่าฉันกำลังคิดเลยว่าเมื่อไหร่พวกนายจะโผล่มาโอเคสู้ดีกว่า Duel Tech เหรอร่วมมือกันสู้ เชี่ยโคตรตึงตึงจัด
Wow.
The rocket is launching in 1
จรวดกำลังจะถูกปล่อยใน1
minute.
นาที
You guys need a ride?
เฮ้ยนายต้องการรถหรือเปล่าล่ะ
Don't want to get through, man.
อย่าให้พวกมัน ผ่านได้
We've got company.
เรากำลังมีเรื่องกันนะเฮนรี่ไป ตีกับมึงเสือไปค้างพิธีเอา
5, 4, 3, 2, 1.
เอาฉันไปด้วย
Wait, Henry's still down there.
เฮนรี่อยู่ข้างล่างอยู่เลย
The door open as long as I can.
ฉันจะเปิดประตูจนกว่าจะทำได้ โอเคพวกเราต้องไปเราต้องช่วยเฮนรี่ เมฆของมาริโอ เมฆหมดครับสภาพอากาศวันนี้ไม่มีเมฆ Abandon Tank G Inverter G Inverter หรอ Inverter มันเหมือนอะไรที่สักอย่างที่อยู่ในแบบว่าผงไอแบบเครื่องปั่น เอาเชี่ยโอเคเราไปไกลเกินว่ะ Abandon Tank เหรอ เดี๋ยวนะกูใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ เฮ้ย
I got you, Henry.
ฉันจับนายได้แล้วเฮนรี่
You know, I could drop you right now and nobody would know. But why would I do that?
เฮ้ย
I saw you out there. You put yourself on the line to save the Toppat Clan. You've truly earned my respect.
เชี่ยนายได้รับ
I can't think of a better person to lead us.
การ respect จากฉัน เชี่ย เมื่อกี้บอกว่า ฉันสามารถปล่อยมือนายได้ โดยที่ไม่มีใคร
Thanks to Henry's efforts, we were able to establish our orbital station.
รู้เลย แต่ฉันจะทำอย่างนั้นทำไมเพราะว่านายปกป้องพวกเรา
Unfortunately, we lost quite a few members during the raid.
With the station in orbit, we were able to raid any place on Earth with
เชี่ย
Ellie was officially recruited into the Toppat clan and given the rank Right-Hand Lady.
คนดีจัด อ๋อแล้วก็เมียของเราได้ถูกตั้ง เป็นมือขวา
He and my right-hand man went on to become top operators in the clan, performing several successful operations.
อ๋อแล้วก็สองคนนี้คือจงรักภักดีกับเราทำภารกิจสำเร็จหมด เชี่ย Toppat King เชี่ยคนดีเฉยโอ้โหจะขาดเยอะมากนะขาดเยอะมากนะอันนี้เดี๋ยวคนดูตอนนี้ summon คืออะไรวะ มึงเรียกกูบาเหรอ ตัวอะไรวะ มันคือมีมเหรอ เอ้าไม่มีใครอยู่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วแต่ไม่ต้องเป็นห่วงก็คือเรียกนานเกินไปจนไม่มีอะไรออกมาสไตล์ออนเดมสู้เหรอ ไอ้ อ่ะเหยียบเป็นมาริโอ คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะเหยียบหัวเพื่อได้เพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ ชาร์จสู้ สู้ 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 เฮนรี่ เฮนรี่เฮนรี่อะไรวะปัญญาอ่อนปะ อ่ะอันนี้ชก
Don't let it get through, man.
We've got company.
เรามีปัญหาแล้วล่ะไรแมนไป เหมือนว่ามันจะค่อนข้างเกินไปหน่อยไอ้เหี้ยยานพัง อ่ะไหนลองใช้เมียเมียเราสู้ได้เห รอเมียเราสู้ไม่ได้นะ
Don't let it get through, man.
We've got company.
เรากำลังมีปัญหาแล้วเมีย เอ้าอ๋อก็คือเมียขับแล้วก็ไม่มีคนขับรถกูอย่างชอบยิงปืนในขณะที่ขับรถอยู่นะมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮ่า ฮ่า อ่ะอันนี้ปล่อยมันมีตัวเลือกให้
Don't let it get through, man.
ปล่อยอยู่
We've got company.
กรุณาคาดเข็มขัดทุกคนด้วยกูอย่างชอบเลยว่ะอันนี้ very active tracking system ก็คือจับตรวจเหรอ แล้วไงจับทำไม เอ้า อ๋อจับก็จริงแต่ยิงไม่โดน 95% โอ้ มันล้อเลียนเกมป่ะไอเกมที่มันเอาปืนจ่อหัวเอเลี่ยนอะแล้วมันบอกว่าโอกาสโดน 95% แต่ทั้งที่มันจ่อหัวแล้วป่ะอะไรกันป่ะที่คนตีนแต่ เฮลิคอปเตอร์ชน ป่ะ
Just you wait till my friend gets here.
รอจนกว่าเพื่อนของฉันจะมาละนี่ไงเหี้ยสืบทอดเจตนาชาลี
Yeah, sure.
แกคิดว่าแกเป็นใครชาลีอย่างนั้นเหรอชาลีฉันจะอยู่กับนายตลอดไปเพื่อนหัวโมงไปทีนึง abandon อ่ะทิ้ง
Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure.
We got a bogey inbound.
นี่คือบาปกรรมของแกก็คือพวกเรานึกว่าเราเป็นทหารก็เลยยิงจรวดทิ้งขอบคุณครับโอเคต่อไป4เหลือ1นะเหลืออันนี้นะเหลืออันนี้นะครับเหลืออันนี้นะครับอันนี้เป็นรูทเหมือนเดิมก็คือเราเป็นหัวหน้าแล้วเราโดนเมียทิ้งอ๋อเราทิ้งเมียเราทิ้งเมีย3 วันหลังจากนั้น เฮ้ยเรากลับมาเฮ้ยเมียตามมา
Arrive, I'd like to. Henry, where have you been?
เฮนรี่นายไปอยู่ไหน มาน่ะ
Oh, you want to know?
นาย อยากจะรู้ไหม
He was locked up at the wall with me.
เขาโดนขังอยู่กับฉันยังไงล่ะเขาคือใครนะมาอยู่ที่นี่ได้ไง
Who are you?
Oh, I'm Ellie.
อ๋อฉัน
I heard the guy I helped escape was the leader of the Toppat clan, so I busted myself out and followed him.
เอมิลี่
I helped you escape, and you just
นายฉันช่วยนายหนีแต่
left me.
What?
นายทิ้ง ฉัน
Have you no honor? No dignity?
นายไม่มี ความภาคภูมิใจอย่างนั้นเห
Actions like this tarnish the Toppat name.
รอ นายทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อม เสีย
Is this really what we want out of a leader?
ไอ้นี่ไม่ใช่หัวหน้าเรา แล้ว
He barged in here and took control of the Toppat clan for himself. He's not worthy of being our leader.
เขาไม่สมควรเป็น หัวหน้าของเรา
I say we throw him overboard. Who's with me?
อ้าว
Why are we doing this?
ทำไมเรา ทำอย่างนี้เหรอ
I thought Henry was a pretty good leader.
ฉันคิดว่าเฮนรี่เป็น หัวหน้าที่ดีนะ
Yeah, you know, this doesn't really feel...
Take any loyalists to the brig.
Henry, you are hereby dethroned from your position as leader of the Toppat clan. I'm going to want that hat back.
ฉันจะเอาหมวกกลับคืนมาเฮ้ยเชี่ยสู้อะ
Jump, or I'll make you jump.
โดดไม่งั้นฉันทำให้แกโดดเหี้ยเอาว่ะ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 
No, please. No, please.
ยกมือไหว้กูอยากจะรู้จริงว่ายกมือไหว้มันคืออะไรวะ
I did it. I don't want to hear it.
ฉันไม่อยากได้ยินเลยเอ้า I don't think so ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยไม่ได้การยกมือไหว้นั้นไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเท่าไหร่ครับ Chainsaw helicopter hat เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เป็นไง เป็นไง
Henry?
เฮนรี่
We're with you, Henry. Get us out of here.
เราอยู่กับนายพาเราไปไมค์คริสตันซิมใช่ไหมเดอะซิมใช่ไหม อ๋อกลายเป็นพวกเราอย่างนี้หรอ ปลดล็อกประตู
Shalhoub! <laughs>
ฮะอะไรวะชลูปคืออะไรอะหมวก ฮะ แปลกอ๋อเฮียดูล่างหมวกแล้วมันเกมอะไรนะคุณนะคุณมากเลยคุณมากเลย
What'd you do with Henry?
อ้าว คนแก่บอกว่ามึงไม่ใช่เฮนรี่แล้วมึงคิดว่ากูเป็นใครนะหน้าเหมือนขนาดนี้เอ้าเฮียคนแก่ลืมว่าเป็นเรา
Me? Come on, Dave.
You got this. Ha!
เดฟ อ๋อนี่เราช่วยนี่หวะ
Good teamwork.
เฮ้ยเป็นแผนที่ดีมากเป็นการร่วมมือที่ดีมาก
Thanks, Henry. It's not right we went to India.
ขอบคุณมากเฮนรี่
The denouncement ceremony has been completed.
เฮนรี่ไม่ใช่หัวหน้าของ
Henry is no longer the leader of the Toppat clan.
เราแล้ว
How do you want to proceed, boss? I got a few ideas.
นายจะเอาไงบอสฉันมีหลายแผนเลยนะกูเจนดิสคิวมิดไนท์เซอร์ไพรส์คือร้อยถึงที่คืนก่อนเนี่ย เอาวางกับดัก
Thank you again for rescuing me from...
ขอบคุณมากสำหรับการช่วยนะ
Now!
โอ้ยที่ระเบิดทิ้งเลยเอา ก็คือเราตายด้วยการโดนระเบิดเครื่องบินด้วยอย่างชอบเลยวะก็เหมือนวันเวลาที่ผ่านมากูอย่างชอบ
Ah,
นะ
that was a close call. Henry's still the leader. I've had enough of this!
เฮนรี่ยังคือหัวหน้าอยู่ โอ้ยโอ้ยเชี่ยตัวขาดเลยเฮ้ยอะไรนะนี่มัน OP เกินไปแล้วมันควรจะโดน nerf ใน patch หน้านะอะไรวะเนี่ย
Quick, everyone, get into this escape pod.
โอเค มาจุดหนีเลยดีกว่า
It's kinda tight in here.
มันค่อนข้างเล็กเหมือนกันนะ เอาเชี่ยผ่านว่ะเอาวะ ฮะมันบินตามเหรอ เฮ้ยเชี่ยเราชนมันว่ะ
What was that?
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
What now, boss?
เอาไงต่อดีบอส
Looks like we're on our own.
อ๋อได้แก๊งใหม่เชี่ยเอ้ยโอ้สู้กับเมียไอ้เชี่ยเมียกลายเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเราก็สู้กัน Toppat Civil Warfare เชี่ยคนเดือดคนเดือดคนเดือด อ่ะเดี๋ยวกลับมาย้อนดูนี่ก่อน chainsaw แล้วมึงจะโคตรทำไม เอ้าคิดว่าอีกฝั่งจะหล่นลงไปเหมือนที่การ์ตูนเป็นโอ้ย save stat อ๋อกด save เหรอ โดนเอาแล้วไงเอ้าอะไรวะคือ save แล้วสุด save ไม่ได้เฮ้ยศึกผัวปะทะเมียแม่งเจ๋งว่ะอ่ะตอนนี้เราจบ route นี้นะทุกคน